เอ็งลิศขุดนั้นแล้วลิศมาเอานี้เลยนะ
จ้ะ
เอ้ยนี่ลอยไข่มาฟังไปเลย
มาคิดนะ
จะได้ขึ้นมาไอ้บอยไอ้บอยได้ยังคิดนี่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 มีซองนอนี่ซองนอนี่แล้วก็นี่นอข้างใน
เนาะได้แล้วเนี่ยเนาะเบลอ
ได้แล้วนาลี
โอ้ย
เลยเนี่ย
ได้แล้วจ้ะ
นาลี นาลี
จ้ะ
พ่อ นิดหม้อบานเลยอะผมป่ะเฮ้ยพี่ก็เคยอยู่ว่ะแต่แต่พี่มีปอกเสร็จนะ
อันนี้นอที่สี่พี่
เอาใส่เองดีป่ะ
เออดี
กองอยู่ริมนู้นนะเนาะ
ได้นาลีต้องบุก
หืม
น้องอยู่ไหน พี่ทิพย์น้องอยู่เนี่ยนอใหญ่ เอาเลยค่ะป้าขุดเลยต้ามีรับมีดมาให้แต่เช้าเลย
พี่เวียนได้กี่หน่อแล้ว
เออโชว์หน่อยไม่โชว์หน่อย
เอาพี่คิดชนหน่อยโอ้
จ้าน้องพี่หน่อใหญ่จ้า
อันนี้ใหญ่
เอาที่ไว้
หน่อใหญ่สุดจ้ะ
น้องพี่นาลีได้หน่อใหญ่
อ่าอ่าได้ได้
หน่อใหญ่
ใช่นวลดูทุกคนมันไม่ใช่ได้
เอาจับ
อ่ะจับจับมาพร้อมกันเลยอ่ะ
เออนึกว่ากระถูไม่ใช่กระถู
อันหนึ่งสอง โอ้โห
เออที่ที่โชว์เลย
อ่ะพี่ทุกกันนะอ่ะยิ้มด้วยนะ
เออที่โชว์
เออใหญ่
หน่อยาวนี่เอาไปนะ
เออไอ้ดูชี้
จ้ะเห็ด
อ้าวเสียเปียก
พี่คิดถ้าได้เองเองได้น้องเนยก็ไปที่รถด่วนเลยทำไมย่ายจัดนี่มาแล้วเดี๋ยวเราเอาไหน
ทึบ อ้าวเสียเปียกตัดเลย
ไอ้น้องไอ้น้องเปียกเขาจองไว้ป่ะเนี่ยพี่
ให้จัง
น้องเปียกนี่น้องเปียกจองไว้เปล่า
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
อุ้ยหนมตัดเลยตัดเลยค่อยๆตัดเลยเลยไป
นี่นี่ตามนอนนี่นอน
ลงแล้ว
อ้าวอ่านวินตัดเลยอ่ะทีเนี้ย
ตัดเลยใช่ไหมน้องพี่
อืมเออโชว์หน่อยเออ
เอานะน้องพี่
อืม
น้องเนี่ยนะไม่มีวิทยุเราอยู่คนเดียว
เออ
ตัดไว้เลยเลยนะหน่อไม่ใหญ่น้องพี่
เออ
เหรอมีดก็เล็กพี่เวน
ชูหน่อยชูหน่อย
โอ้ได้
ที่มันน้องชูหน่อยชูหน่อย
ได้แต่ยอดมา
เลย
โคนไม่อยู่
น้องเยอะไหมตรงนั้นน่ะ
โอ้ยกแยกหน่อยที่ยกแยกเออมันดำไปหมดเอองั้นโอ้โหเอาเสียไปตัดเลย
พระครูไม่ให้นอนเยอะเลย
อ้าว
นอใหญ่ที่สุด
อืม
จุดเดิมนะ
โอ้โหทีเดียวเลยเออ นี่คือหมดเดียว
จะได้ไม่ต้องมาเก็บแถบนี้กัน
เออ นี่
ต่อเนี่ยโอ้โหเหลืองก็ลามมาแล้วนะจุกนี่เลยจุกกันมานี่เลย
อ่าครับ
นอใหญ่อื้อหือนอเบลอเลย
อันนาลีตัดเลย
ไปอยู่ในการ
หนาแค่คนเดียวง้วนเลย ไม่มีใครมาเห็นด้วยโอ้ลูกพี่เอายากอันนี้นี่มันติดแห้วแล้ว
จะให้นาลีมาเอา
ฉันได้
รองเท้ามามั่งรองเท้าขาดซะแล้ว
อ้าวรองเท้าเก่ง
พูดมันเสียบจัง แล้ว ได้แล้ว
อืม ได้ สั้นๆก็ได้ นาลีนั่นแหละบุกเข้าไป
โอ้เทียกยากไปให้นาลีเออเดี๋ยวให้นี่กัน
อ๋อ มาลอยมาเร็วนี่
ไหนเรา
เนี่ย
อูนู่นนะฮะ
จ้า
กูดูแล้วมันเขาจะยาก
มาลอย
นี่อะไรนี่นี่นี่
มาลอยทำน้ำด้วย
ยกยากอะชี้เข้าไป
ด้วย
เอา เอาของไข่มาใส่เลยแหละ
ฮะ มาลอยอะไปเล่นรองเท้าพระมั้ง
ก็บอกไว้แล้วนี่แหละ
ได้มาแล้ว
ทื่อโชว์หน่อย
นอใหญ่ด้วยนอสวยมาก
อืม
พอลง พอลงมาตาฟางมองไม่เห็นหน่อไม้
เอาไป
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ก็ทื่อโชว์ด้วย
ออกแล้ว
เธอโชว์ด้วยมาเลย
ออกแล้วเวียน
เอาคิด
อะจ้ะ
เอาคิดได้อ่า
จ้ะ
เออทื่อโชว์เลยคนละนอ
จ้ะ
เออ
นอใหญ่
นี่เราไข่หักนุ่มนะเราไปนะ
เออเอาได้ได้ ได้อันนู้น
จ้ะ
มาทำสารคดี
จ้ะมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่เอาหรอกแต่ว่าขายไม่ได้มากมายนี่ไปเทียบเลย
นี่มันเปียกก็เจอเยอะ
ให้มันอร่อยจานนะ
ให้ไปยกกระสอบหน่อไม้ได้ไงเปียกให้ไปยกกระสอบหน่อไม้ได้ไงเดินไปตามนะลอง แต่แต่ละเปียกเดี๋ยวผมขาไปเองอยู่ตรงไหนฮะ
ใหญ่
ลองอยู่นะรถ
เดี๋ยวไปเอานอนนู้น
เอาที่ฉันตันนี่ไม่ใช่เลย
ได้ยินเปล่าได้ยิน
มันมันมันเป็นโพรงมากมั้งเหรอ
ถอนดูตาดที่พเลตาดค้าง
โอ้ย
ไม่แก้ก็เอามาโอ้เนี่ยใคร
เนอะ